อ่ะมา test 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 พร้อมมาเรากลับมากับ
Test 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 Stick War
Stick War เลยเป็น tier list นะโอเค
ตามคำเรียกร้อง มีคน request เข้ามาเยอะนี่
ใช่ เอ๊ะแต่เขาขอ spell นะ แต่เราจะทำ enchantment ก่อน
เอาใช้
<laughs> ไปเลยแล้วกัน
อ่ะ เริ่มจากอันแรก เราจะไปด้วยความ <laughs> ของโคตรดี
ธนูไฟ
ใช้แล้วเสพติด
เละชิบหาย คือเราไม่ได้พูดคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วอัดเสร็จแล้วเพิ่งคิดได้
ครับ
คือทำไมธนูถึงเก่ง เพราะไอ้ธนูเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องอัพ
ใช่
ใส่ mythic เนี่ยเก่งเลย
เก่งเลย
แต่ late อะต้องกดก่อน
ใช่
ธนูเลยโกงอะต่อไปครับ ธนูแข่ง
ไปอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเก่งชิบหาย
ไปอยู่ด้วยกัน โคตรเก่ง
ดีแล้วที่ใส่ได้ทีละอัน
จริง คือเคยเอาไอ้ที่มันเป็นแบบใส่ mythic คู่ไว้
ชิบหาย ชิบหายหมดแล้ว
เออชิบหายหมดแล้วจริง
<laughs> คือถ้าถึง late game อะอีกฝั่งหายนะ
เออ คือทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
เออ โหดเกิน OP broken
อ่ะ ต่อไป Bowyer Trap ผมจะให้ไปที่ 4 กลางๆ
โบเยอร์แท็บ สีกลางกลาง
คือมีประโยชน์ แต่ว่ามันใช้หลอกคู่ต่อสู้ได้ไม่กี่ทีหรอก
อืม อ่ะใช้แล้วกวนตีนน่ารำคาญแต่ใช้ยากนิดนึง
แต่คือต้นเกมอ่ะจะเป็น น่าจะเป็นจุดแรกและจุดเดียวที่หลอกศัตรูได้ดีที่สุด
อืม อืม
คือถ้าศัตรูเอา Sword Dart เอาอะไรเข้ามาฟันเราเนี่ย
อืม
โดน Bowyer Trap ไปเนี่ยเจ็บธนูที่เหลือแล้วก็ลุมยิง
อืม อีกอันที่แบบใช้บ่อยๆ คือใช้กับพวก General อันนั้นก็ดีเหมือนกัน
เอาเข้าไปให้เจนเราตี
<laughs> เออ เอาเข้าไป เอาธนูไปรับหน้าเลย เพราะยังไงเขาก็อยากยิงอยู่แล้วล่ะ
นะครับก็ มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือถ้าโดนธนูด้วยกัน ก็คือ Bowyer Trap มันทำให้เรามันจะมีเลือดเยอะขึ้น แต่ก็บังคับเราไปเล่น
ใช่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 
armor
อืม
ซึ่งเวลาเราเล่นธนูอ่ะเราอยากจะอัพ temple
อ่ะ ใช่ ก็เพราะว่าเรามีธนูไฟ
ใช่ ซึ่ง Bowyer Trap แม่งเสียเวลาต้องไปอัพ armory
เออ มันต้องแบบจัด comp เพื่อมันนิดนึงอ่ะ ก็กลางๆ
ใช่
อ่ะ ต่อต่อต่อ
อ่ะ Brilliant
ของดี
ให้ที่ B
ผมชอบนะวิลเลียนเนี่ย
ชอบอยากให้ที่ A ใช่ไหม
B ก็ได้ B ก็ได้ คือมันก็ต้องทำ
มันแถวๆนี้แหละ
เออ ต้องทำเพื่อมันเหมือนกัน
ต้องทำเพื่อมันเหมือนกัน
เออต้องทำเพื่อมันเหมือนกันเออ
มันไม่ได้เพื่อคนอื่นนะ
แต่ว่ารู้สึกว่าดี
คือเอาไปอ่ะมันถ้าเราไม่ใช่สาย
ใช้แล้วฟินฟินฟิน
Temple Upgrade อ่ะ เราค่อยๆเล่นอ่ะ เราเล่นกับ unit อ่ะ ไอ Brilliant ไม่คุ้ม
อืม อืม
ถ้าเราเล่นแบบใช้ดาบกด rate เล่นแมว Brilliant ไม่คุ้ม
ใช่ใช่แต่ถ้าเราไปสุดเล่นเวทมันโคตรคุ้ม
เล่นเวท ใช่ เล่นเวทมันลดอะไรอีกนะ
มันลด cost ในการสร้างตัวเวทก็คือทั้งตัว cleric แล้วก็ตัว
สร้างตัวเวทด้วย ตัว Magic Q
ลุงด้วยใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค ก็คุ้ม
ใช่ใช่มันตัวไหนที่ tag เป็น magic อะมันลดหมดเลยนะ
โอเคคือโดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้
อืม
Magic แต่ว่าถ้าผมอยากจะ
อืม
rush เอา Temple อ่ะ ผมก็จะเอานี้ไป
อืม อืมใช่
หรือแบบถ้าชอบสายอัปเกรดBrilliant
เร็ว
ก็ช่วยคุณได้
ๆแจมแจมแจม
ต่อไป Castle Archer
Castle Archer ผมไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ให้ดี
คือคงมีคนที่เล่น Castle Archer เก่งอะแต่ว่าเรามันสายบุกไง
คือ
<laughs>
ผมคิดนี้เสมอ ถ้ากูกด Castle Archer
อืม
แสดงกูเสียเปรียบ แล้วกูจะทำให้ตัวเองเสียเปรียบทำไม
คือแค่ Castle Archer หมอเล่นพวกใจแอนอะไรอย่างงี้ เออ
ผมไม่ค่อยเล่น Giant
เออ
อ่ะ จอย
จอย
4 พันผลตามคนเล่นอีก
อืม skill play เยอะ
ต้ องเป็นธนูด้วยนะ เพราะธนูจะได้เอฟเฟกต์ headshot เพิ่มอีก
อืม เล่นกับพวกฮีโร่ที่เป็นธนูก็ดี เล่นกับ
ไม่อ่อนนะ คือถ้าเล่นเก่งอ่ะขึ้นไป
ไม่อ่อน
A นะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันอาศัย
เล่นเก่งขึ้นไป A
skill play เยอะอยู่กลางๆก็แล้วกัน
แต่ไม่เป็นไร กูกดไอทีดอน2ตัวธนูแข็งยิง หายอยู่ดี <laughs>
<laughs> อ่ะต่อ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 ใจแอน
อ่ะมอนเทรียสให้ B
ดีอ่ะ
คือมันดีแต่ว่า
แต่ว่ามันใช้ได้แค่กับใจแอน
แค่ Giant ตัวเดียวไงไม่ใช่เฮียนะ
อืม
ดีแต่แค่ Giant ตัวเดียว
ดีดีดี ใช่
เอฟเฟกต์มันดีอยู่แล้ว อ่ะอันนี้
อืม
Magic Q ตายเป็นระเบิด
อืม
Medic ตายได้
อ่า
heal ผมให้ B
บี ความเห็นตรงกัน
เพราะว่า คือเรียกว่าไง คือถ้าเราใช้เนี่ย คือเราต้องเสียเปรียบเหมือนกัน แต่พอเราเสียเปรียบแล้วมันช่วยให้กลับมาได้
อืม
เช่นตายปุ๊บเป็น
อืม
heal
ใช่แล้วก็เหตุผลก็คล้ายๆใจแอนคือมันจำกัด
จำกัด
unit คือไอ้เฮียข้างบนมันก็จำกัด unit นะเว้ยแต่แม่งเก่งเฮีย
แต่มันเก่งเฮียๆใช่ เอ้ย มันจำกัด มันไม่ได้จำกัดแบบตัวเดียวนะ แต่มันบอกว่าเป็น projectile หมายความว่า
เออมาเป็นบริทายใช่ใช่
Toxic Death รับได้ Eclipse Saw รับได้เพราะว่าอย่าง
เออ
Toxic Death อะเอาน้ำแข็งไปปาก็ได้เหมือนกัน
ใช่ เออแต่ผมเสร็จติดไฟไปแล้วคือผมเอาตัวไหนไปผมก็เอาไฟไปหมดอ่ะ อ่ะต่อต่อต่อ
ก็คือ อันนี้ไม่แย่
อืมก็ดีก็ดี ชอบชอบนะชอบด้วยซ้ำเวลาที่มันฮิวแรงด้วยอันเนี้ยคือตัว Magic Q ระเบิดระเบิดยังไม่ค่อยแรงก็จริงๆก็แรงแต่ว่ามันน้อยอ่ะเพราะว่าเราสร้าง unit Magic Q ได้น้อยแต่ว่าไอ้พวก Medic อ่ะมันฮิวเยอะอยู่
คือ Magic Q เราอาจจะมากสุดก็2ตัว
มันเหนื่อยอ่ะที่จะสร้างมัน
ใช้เพชรเยอะใช้เพชรเยอะ
ธนูเนี่ยอืม
อ่ะ ต่อไปวอลอันนี้คุณไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้คุณใช้เยอะอ่ะ
ใช้เยอะกว่า ถ้าตามผมชอบผมให้ A แต่ว่า
โอ้
ตามระดับมันก็น่าจะ B เคยเห็นคนเล่นป่วนๆแล้วดี แล้วก็
เออ
วอลบอก เอ้ย ถ้าพี่บอกว่าเอานี่มา คุณก็ต้อง defense คุณก็ต้องเสียเปรียบดิ ไม่ มันใช้บุกได้
อืม
อันนี้แสบมาก
เคยโดนเหมือนกันเล่นกับคุณนั่นแหละ
ใช่
ที่มันมาปักอยู่ข้างหน้า
คือซึ่งผมชอบทำเหมือนกัน ผมก็เอาไปทำตรงเสากลาง
อืม
ซึ่งมันดีนะครับอันนี้ดี
อืม ดีดีดี
อ่ะ Special Upgrade ยาวขึ้นแล้วก็ไปรับไออันนี้ได้ด้วย
ดี ดีดีดี
ไม่ A ก็ B อ่ะ
ผมรู้สึก
แต่มันเสียเวลาอัพ ไอ้ range อะดี
ดี
range ดีแต่แรก
เล่นดีใช่เล่นดีแล้วเล่นเล่น Spearton ที่มันเป็นทองมันก็ยาวขึ้นเหมือนกัน บี
มา B B B
บีแหละเพราะว่ามันต้องอัพมันอัพหลายสายอันเนี้ย
เออใช่ใช่
มันอัพหลายสายมันก็เลย
มันอัพข้ามสายมันไม่ใช่ Temple 2นะ
อืม อืม
มันต้องเอา Forge ก่อนปะ
ฟอร์สก่อน
Forge ก่อนแล้วไป Temple 2
ใช่ใช่
เออมันถึงจะได้มันอัพยุ่งยาก
มันเลยบีมันยุ่งยากนิดนึง
อ่ะ เทอร์นันเดส
เทือนนี้ผมเอเลย
<laughs> ของดี
<laughs> คือสายอะไรที่เป็นแบบไอ้ซอมบี้เยอะๆเนี่ย ผมให้เอเกือบหมดเลยนะ
คือ ไอการที่ติดพิษและกลายเป็นซอมบี้คุณบอกว่าอาจจะทำยาก คือบางคนคิดว่าเอ้ย ติดพิษมาไม่เป็นไร
อืม
เออแต่พอใส่นี้ไปอ่ะมันบังคับให้เขากลับ
อืม
สมมติว่าครั้งแรกเขาไม่รู้
ใช่ เออ
เขาติดพิษ อ่ะไม่เป็นไรติดพิษเฉยไม่กลับ
ใช่
สรุปแม่งตายเป็นซอมบี้เรื่องใหญ่หลังจากนั้นเขาก็ต้องกลับบ้าน
ใช่ แต่ว่าเท่าที่เห็นอะไม่ค่อยกลับกันหรอกซอมบี้กูเป็นแบบกระบวนการ ranger เลย
คือถ้าเกิดเราเล่น Toxic Death อยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็ดี
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่สาย Toxic Death แล้วเราเอาพิษไปเพิ่ม
เอาพิษไปเพิ่มแล้วเล่น Chaos อืม
แล้วใส่นี้ได้อ่ะ ใส่นี้ได้มันก็จะได้เปรียบมากขึ้น เช่นแบบเขาตายกันแนวหน้าอย่างเงี้ยเราก็ได้ตัวแทงเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ เหมือนเวลาคุณเล่น Bomber ติดพิษอะไรเงี้ย Eclipsor ติดพิษ
Bomber ติดพิษอ่ะ
อืม
กวนส้นตีน
เออใช่
มันสายแบบ
แล้ว
กวน
มันได้หลาย unit ด้วยมันได้หลาย unit ทีเดียว
ใช่ คือระเบิดทีเดียว3ตัว
เออคือติดพิษไว้ก่อนแล้วเอาอาชิดอนไปยิงให้ตายอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
ไปยิง ได้ คือมัน A นะ
อืม
คือมันเก่งแต่ว่า ก
มันยังไม่เทียบเท่าธนูไฟอ่ะ
็ ใช่ แต่จะว่ามันก็มีเงื่อนไขของมัน
เออ
คือต่อแต่ถึงจะบอกว่าถึงแม้ว่าเงื่อนไขมันเท่าเนี้ยมันก็ยังเก่งอยู่นะ
เก่ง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 
บางคนอาจจะให้ B
ผมว่าเอ
แต่กูเสพติด
เออ
<laughs> อ่ะ Salvager ตายแล้วได้เงิน
คุณใช้เยอะ
ให้ B
ผมไม่ค่อยได้ใช้ Savager
ต้องเป็นสายต้นเกมล่าค่าหัวหน่อย
อืม
ต้องบุกหน่อย
อืม
แล้วก็ยิ่งบุกเยอะฆ่าได้ก็ยิ่งได้เงินแล้วทำให้เราไม่ต้องไปกด miner เยอะ
อืม
อ่ะก็ดี
อืมแล้วตายแล้วเราก็ได้เงินด้วย
เท่านั้นแหละ ตายแล้วเราได้เงินคืน
อืม
ได้ payback
อืม
แต่เป็นแบบ Shopee cashback
เออ <laughs> เล็ก
เป็นเศษเงิน เอ้ยแต่ถ้าเกิด Giant ตายคุณได้เงินเยอะ
ๆเออเออใช่
ใช่ ถ้า Giant คุณตายคุณได้เงินเยอะ แต่
ใช่แต่ไม่ค่อย
ถ้ากูมี Giant อ่ะ กูไม่เอานี้มาหรอก
ก็ไม่ค่อยเอาอันนี้มาอืมเพราะว่าไปเอาอันอื่นดีกว่า
กูเล่นอย่างอื่น อ่ะ เสาซอมบี้
ผมเอ <laughs> อันนี้ก็เสพติดพอกัน
A คือถ้าเทียบอะ
อืม
เล่นเสากับเล่น Castle Watcher กูเล่นเสา
อืม ใช่เพราะว่ามันมาตรงกลางแล้วอะ
คือมาตรงกลางแล้วได้บุกแต่ Castle Watcher ได้ใช้ก็ต่อเมื่ออะไรเขาบุกหาเรา
เออ เขาบุกหาเราใช่
ก็เลยมองว่าเสาดีกว่า แล้วก็มันเป็นซอมบี้ 1 2 4 อ่ะก็คือ
ใช่ อืม
Temple 1 Temple 2 Barracks 2นะครับ
ใช่
ตอนอัพไป Temple 2อ่ะไม่เท่าไหร่ พอจะไปเอา Temple 2 แล้ว
บาแลก
Barracks 2อ่ะมันนาน
เฮ้ยแต่เวลาผมเล่นแบบ Temple Barracks Temple แล้วก็ Barracks เพราะว่าแบบเร่ง unit อื่นออกก็ดีอ่ะ
แต่คืออัพ4ทีอ่ะแต่มันยังเก่งอยู่
อืมอัพสี่ทีเก่งเก่งจริงๆอัพแค่ Temple สองก็เก่งละถ้าเกิดว่าเล่นสาย
ใช่
Temple อย่างเดียว
ใช่ใช่คือถ้าคุณเล่นธนูเงี้ยยึดตรงกลาง
อืม
แล้วคุณได้อัพ
อืม
Temple แล้วนะ คุณจะมีตัวแทงตลอด
ใช่แล้วพออัพ Temple ปุ๊บไอ้น้ำแข็งก็ slow อีก
ใช่
ไอ้ไฟ
ก็แรงอีก
ก็แรงอีก
ต่อไป Skeleton เสา
เปียตันผม
A เหมือนกัน มันจะเสก1ตัว2ตัวปะ
ใช่ใช่
1 2 4ปะผมไม่ชัวร์
หนึ่งสองสี่แหละ
จะบอกไว้ว่า เอ้ยทำไม Skeleton ก็น่าจะเก่งกว่าอยู่แล้ว คือซอมบี้ออกถี่กว่า
ใช่ใช่ใช่
Skeleton อ่ะ มันออก
ทุก20 วิอะไรปะ
มันออกรอบอ่ะ ช้ากว่า แต่ไอซอมบี้อ่ะมันออกแบบเยอะมากมันออกรอบถี่มากนะครับ
ใช่ดู ดูให้ดูให้ ซอมบี้เนี่ยทุก10 วิ อ่า Spearton เนี่ยหนึ่งสองสี่เหมือนกันแต่ว่าทุก20
ทุก20นะครับก็
อืม
ถ้าความน่ารำคาญซอมบี้อยู่เยอะว่ะ
ซอมบี้น่ารำคาญเยอะ
แต่แบบ ถ้าเคลียร์ยากอ่ะอันนี้
อืม
Skeleton เคลียร์ยากมากเวลาเจอ Summoning Staff ก็คือเมื่อกด spell ปุ๊บ มันจะเสกซอมบี้ขึ้นมานะครับ
ใช่
ผมให้ A
ผมก็ชอบนะผมให้เอเหมือนกัน
ให้ A นะครับ ที่
อันนั้นอยู่ไหนวะ
Death ถือขึ้นน่าจะเป็น turn undead ใช่อัน
โอ้โหเธออันเดนนี่โคตรคุ้มเลย
ใช่ใช่พอซอมบี้มันถึงขึ้น
ให้เอสเลยไหมเนี่ย
อันนี้ มันทำให้ cooldown เวทเราไวขึ้นด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ คือถ้าต้นเกมเราเล่น Archidon ใช่ไหม กด raid กด mining ไป
มันก็จะ
ก็จะ
เรื่อยๆ
ใช่แล้วเราจะคุมตรงกลางง่ายขึ้น late game ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยใช้ได้ดี
เกมก็แบบ ถ้าเราแบบเพชรเหลือๆก็ดีเหมือนกัน
อืม
กดเรื่อย
อ่ะ พิษให้ B
ๆ ผมก็ชอบนะ ชอบไปหมดเลย Enchantment เนี่ย ชอบใส่ Enchant เยอะๆ <laughs> พิษก็เออมันได้แค่ Chaos แหละ
ใช่
อืม
คือถ้าไม่ได้ทุกตัวน่าจะ A แล้วมันได้แค่ Chaos
ตัวจะให้ S เลย
แล้วก็คือมันมี Toxic Death ที่เป็นพิษอยู่แล้ว เพราะงั้นบางคนไม่เอานี้ไป
อืม
คือเล่น Toxic Death แล้วก็เอาอันนี้ไป
ก็พอ
เออ ก็พออะไรเงี้ย คนก็เลยไม่เข้าอันนี้ไปไม่เข้าอันนี้ไปนะครับ แต่มันทำให้แรงขึ้นได้
แต่ผมชอบนะแบบ Toxic บวกกับไฟแล้ว Eclipse Saw
ไฟ อ๋อ แรง
แรงโคตร
แรงมากนะครับ อ่ะ อันนี้
ดีไหม
ดีเหรอ
อืม
อ่ะดีดี
มันก็มีประโยชน์อยู่นะคือผมเคยเล่นแล้วมันก็แบบมันก็ work แหละแต่ว่า
ถ้า ผมว่ามันจะดีถ้าเล่นกับไอคนแก่
อืม เพราะว่ามันเดินช้าเหลือเกิน
เดินช้าแต่ คือพอเราเล่นตัวเร็วๆแล้วอะ
มันไม่ถึงขั้นไรประโยชน์อะผมเลยให้ D
อ่ะ
เออมันก็ยัง
มีอันหนึ่ง
เออมันมีอัน
มีอันหนึ่งที่แบบ
เออมันมีอันหนึ่งที่แบบ
กูไม่เคยแบบเห็นประโยชน์กับมันเลย อ่ะ Lifesteal
Lifesteal ผม C อะ
ฮะ
A เลยเหรอ
Lifesteal ว่าเก่ง
ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณให้ C R มันงั้นมันอยู่ B
มัน9%อะ มันน้อยอะ
แมวแม่งดูดหนึ่งอะ
เออ
หนึ่งหน่วย
มันไม่ได้ดีอะทุกตัวอย่างนี้ดีกว่า
แต่คือ lifesteal มันทำให้เราชนะ คนที่มี lifesteal มา
อืม แต่ว่า lifesteal อะสู้ธนูไฟไม่ได้
อ่ะ ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดขนาดนั้นแต่
มัน
lifesteal อะ
มันยื้อนาน
มันแก้พิษได้
เออ มันแก้พิษได้ เพราะว่าพิษอ่อนๆใช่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 
อันนี้เป็นข้อดี lifesteal มันแก้พิษได้นะครับ อ่ะ อันนี้กองเงิน
กองเงินโคตรดี
ดี
เล่นกับ
ถ้าเล่น late Giant
เล่นกับพวกแบบฮีโร่
นะครับ
general ครับ
ดีเกินไป
เออ
แต่ว่ามันเอาอย่างน้อย2,000ก่อน
2,000 แต่ก็อยู่ยาวอะ
อยู่ยาวอยู่ยาว
คือถ้าเกิดว่าถ้าเล่นสาย late มันได้ใช้อยู่แล้ว
มัน เกราะไฟฟ้า
ชาร์จของเรา
เกราะไฟฟ้า มันติดแค่ heavy unit ปะ
Heavy Unit ครับ
สี่
เออคือต้องทำเพื่อมันเหมือนกัน เพราะว่าสายไฟฟ้าต้องเล่นกับ spell ที่เป็นไฟฟ้าด้วย แล้ว spell ไฟฟ้ามันดีนะ แต่มันก็แบบข้อจำกัดมันเยอะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวต่อที่ธนูไฟฟ้าธนูไฟฟ้าของน่าจะให้สัก B
B คืออย่างน้อยก็มันมันดีกว่า
ดีกว่า
ไม่ใช่อะไร
เพราะมันเป็นธนู
เพราะมันเป็นธนู
มันติดอยู่กับธนู
แม่ง OP
มันใช้ง่ายกว่าแหละ
อืม
อันเนี้ยมันเอาหน้าไปไถแล้วต้องเป็น heavy
ใช่
ไอเนี้ยเป็นธนูยิงไกล
เป็นธนูเป็น projectile ตัวไหนก็ได้
ใช่
เหมือนกัน
ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้ว heavy เกมเนี้ยกว่าจะออกหนึ่งตัว มันยาก heavy ดีๆก็ถามว่าคุณจะเอา
ใช่
Giant ออกมาปะ มันก็ไม่ Spearton ก็ Juggernaut เหรอวะ
อืม
เออที่ผมเห็นอะ
คือตอนแรกแบบผมคือในเกมมันอธิบายไม่ครบด้วยแหละ ตอนแรกก็ไม่รู้นึกว่า light unit ได้ถ้า
เออ
light unit ได้ปุ๊บว่าเก่งเลย
เก่งอ่ะน่าจะเท่าๆกันอะ
เออ น่าจะพอๆกันแต่ว่าพอมันได้แค่
เท่าๆกัน
heavy มันแบบจำกัดเยอะเกินไปหน่อย
อ่ะสุดท้าย
<laughs>
มันชื่ออะไรนะ เปิดหน่อย
ไม่มีคำจะพูด
คือ
<laughs> ชื่อยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
ผมไม่รู้ว่าผมจะเอามันไปทำไมอะ
มันชื่อ นี่นี่นี่ miner upgrade
คือแม่งแบบ มันได้อะไร20 mining rate 10เลือดแล้วก็แบบ miner อะ train เร็วขึ้นแม่งแบบกูจะเอาเลือด miner ไปทำไมวะ แล้วอัพ bastion 1 bastion 2อะ bastion มันได้ไอ้นี่อยู่แล้วปะ
ได้ไหมเออขุดเร็ว
ขุดเร็ว เออ bastion ได้ขุดเร็วอยู่แล้ว แล้วแบบ
คือผมรู้แล้วมาไว้เล่นกับอะไร แต่ว่ามันเอาไว้เล่นกับกองเงินกองทอง
เล่นกับอะไร อ่ะกองเงินกองทอง
เออ แต่ว่ามันก็ <laughs> เอาอย่างอื่นมาคุ้มกว่า
ไม่อย่างนั้นเราก็กด miner hustle ดิ
เออ
ผมตอนผมเล่นกล่องเงินกล่องทองอะถ้าผมน่าจะเคยเล่นอยู่นะ
เออ
ผมก็เอา miner hustle ไปไม่ได้เอานี้ไปไม่รู้จะเสียเวลาอัพมันทำไมอะแบบคุณไปใส่อย่างอื่นดีกว่าวะเพราะใส่นี้มา
เออ
กูจะบอกว่าโตไวขึ้นแต่ก็ไม่รู้คุ้มไหม
คือตอนนี้ให้มันอยู่ในนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมลองเล่นดู
อืม
แต่ว่ามันเราไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ
อ่า ไม่ค่อยได้ใช้ผมเคยเอาไปแล้วผมผิดหวัง
เออ แต่ว่ามีอะไรที่ผิดหวังกว่านี้อีกนะ จริงๆแล้วอะอยู่ที่ spell
อ๋อ
นะคลิปหน้าคลิปหน้า
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้ารู้
ได้ได้
ว่ามันคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวเราอัดต่อแล้วกันเดี๋ยวเราปิดคลิปนี้ก่อน
อ่ะโอเค
อ่ะกดไลค์กด subscribe กันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับ
อ่ะ